กลับสวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องซ้อเขียวพารวยนะคะ ค่ะสำหรับมื้อนี้ซ้อเขียวกับพาพี่น้องมาตามตัวเลขแนวทางของหวยลาวพัฒนานะคะสองเซียนดังแตกปังๆนะคะ มาโดยพี่แอดจินตนาและยายนางตำลาวส่งมาทางแอดจินตนาฝากลงสู่ช่องนะคะอ่าหวยลาวพี่แอดจินตนานะคะ พี่น้องงวดวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนค่ะพี่น้องนะคะ มาในรอบนี้แตกปังๆอีกเช่นเคยว่าสันค่ะพี่น้องอารอบแรกนะคะพี่น้อง อ่าวันนี้นะคะเรามาพบกันวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน หกเจ็ด นะคะ เย็นนี้เราก็ได้ลุ้นลาวแล้วนะคะ ชมไม่นานก็ได้ซื้อแล้วนะคะพี่น้องได้ลุ้นได้แห่แล้วก็ถือว่าได้เห็นแบบ จวดจ้านแล้วก็ลุ้นแบบทันใจเลยนะคะพี่น้อง <laughs> ไม่ต้องรอหลายวันนะคะบ่คือรัฐบาลได้นี่เนาะพี่น้องเออสิบห้ามื้อออกเที่ยนึง <laughs> พี่น้อง แต่ปานนั้นก็หนีเก้าวันเบิดหนีไม่ไม่อีกแล้วบ่พี่น้อง <laughs> ค่ะ ยังไงก็งวดนี้ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ก็ขอให้โชคดีและแตกปังๆกันทุกคนนะคะพี่น้อง ร่ำรวยเงินทองกันนะคะ วิทย์ก็วิทย์เขียนเปิดตัวโลกใหม่ของพศใหม่นะคะก็ขอให้เฮาได้มีเงินกินส่งท้ายแน่เนาะพี่น้องเอออย่างน้อยๆก็ยังมีกำลังใจสู้ต่อไปในวันข้างหน้าเนาะพี่น้องคะอาซ้อเขียวก็ขอฝากไว้นะคะสำหรับตัวเลขแนวทางนะคะ ของ ดี เอ็น เอ ก่อนเลยนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นให้ด้านข้างนะคะสำหรับ ดี เอ็น เอ นะคะพี่น้อง อ่า ค่ะ ดี เอ็น เอ ของ พี่แอดจินตนานะคะ พี่น้องมาในชุดสามตัวมาตัวนะคะอ่าสามตัวมาแตกตัวนะคะ พี่น้องอ่ายังไงก็ต้องมาในชุดสามตัวนะคะ พี่น้องหนึ่งในสามต้องมาตัวหนึ่งว่าสั่นค่ะพี่น้องคะนะคะ รอบแรกนะคะ งวดเอ่อของวันที่ยี่สิบห้านะคะ งวดของวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน หกเจ็ด นะคะ แตกไปวิ่งเจ็ดนะคะ แตกเจ็ดของอาจารย์เพิ่นนะคะ พี่น้อง แต่รอบนี้จะมาตัวไหนในชุดสามตัวมาตัวนะคะ พี่น้องรอการฟันธงอีกรอบหนึ่งนะคะ ชม ดี เอ็น เอ กันไปก่อนนะคะ แตกวิ่งเจ็ดแล้วนะคะ พี่น้อง บัดที่นี่พี่น้องมาชมของอันพี่จินตนานะคะ เอ่อของพี่แอดจินตนานะคะ แตกวิ่งสองแล้วก็แตกวิ่งหกสองนะคะ ปล่อยมาสองหกแตกตัวกลับหกสองค่ะพี่น้อง เบิ่งเอาเด้อค่ะพี่น้องอยู่ที่วงกลมแดงๆนะคะ พี่น้องซอเขียวขึ้นให้นะคะ อ่าแล้วก็ ในเมื่อเห็น ดี เอ็น เอ ของพี่แอดจินตนาแตกหกสองแล้วงวดนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ พี่น้องจับคู่แตกคือเก่าค่ะพี่น้องสำหรับอาจารย์เฮาฟันลงมาแบบเน้นๆคือเก่านะคะ จับคู่แตกไม่เยอะไม่มากนะคะ พี่น้องอ่าต่างคนก็ต่างมั่นใจในตัวเลขแนวทางคือกันล่ะพี่น้อง <laughs> นะคะ จะมาตัวไหนก็ฟันธงเหมือนเดิมนะคะ แตกปังๆทุกเซียนนะคะบ่มีไผแพ้ไผอีหลีพี่น้อง <laughs> นะคะเออ ตามดูนะคะพี่น้องตามไปดูต่อเลยของยายนางตำลาวนะคะพี่น้องมาในชุดสองตัวแตกและสามตัวแตกนะคะงวดวันที่ยี่สิบห้าพฤศจิกายนวังหันแตกไปเจ็ดหนึ่งค่ะพี่น้องปล่อยมาหนึ่งเจ็ดแตกเจ็ดหนึ่งเข้าวิ่งหนึ่งและเจ็ดกอดคอรัดกันมาตัวประกบนะคะพี่น้องจบที่เจ็ดหนึ่งค่ะพี่น้องโอ้ยบ่อยากพาก <laughs> นะคะคันว่าบ่อยากพากนี่คือเบิดคำสิเว้าเลยพี่น้องสุดของแต่สุดแล้วสินะพี่น้องถูกปังๆนะคะรอบนี้เหมือนกันนะคะพี่น้อง ตัวเลขแนวทางจังแม่นบ่อึดบ่อยากพี่น้องมันเสียงรถผู้ใดละมาหน้าบ้านพี่น้อง อ่าเสียงคือรถอันเข้ามานะคะพี่น้องอ่าก็ไม่เป็นไรนะคะปล่อยไปเพราะว่ามีคนอยู่หน้าบ้านอยู่นะคะพี่น้อง อ่าจังไหนก็ฝากไว้นะคะในรอบต่อไปนะคะของสามสามของอันสองเซียนดัง ดังนะคะของแอดจินตนาและยายนางตำลาวนะคะพี่น้องอ่า เดี๋ยวอันของซ้อเขียวก็จะลงให้อยู่ค่ะพี่น้อง รอก่อน นะคะเดี๋ยวซ้อเขียวจะจับตัวให้นะคะอืมเดี๋ยวเดี๋ยวจะลงให้อยู่นะคะหวยลาวซ้อเขียวก็ได้เนาะค่ะยังไงก็ขอให้แตกปังๆแน่นอนงวดนี้นะคะพี่น้อง <laughs> จับคู่เด่นจับคู่แตกให้นะคะบ่เอาหลายคู่ดอกงวดนี้พี่น้องเอาเขียนเขียนรถซ้อเขียวก็ได้เนาะรอติดตามนะคะเดี๋ยวซ้อเขียวจัดให้นะคะพี่น้อง <laughs> ผิดถูกไม่ว่ากันนะคะเพราะเป็นแนวทาง <laughs> นะคะพี่น้อง <laughs> นะคะอ่าเลขว่าให้หลายคู่ฟันตรงมาเน้นๆเลยนะคะแต่ละเซียนแต่ละสำนักนะคะมาแบบไม่แพ้ใครแม่นหยังล่ะ โอ้ยกระลอกกระแตดินน้ำต้นไม้พี่น้องเอ้ยมีแต่ตัวใหญ่ขาวๆจุนพูนอยู่พี่น้อง อ่า โอ้ยแล่นสวนเสกันอยู่ มึงเนี่ยเออเนาะวันมันอีเหียนใหญ่หลาย <laughs> พี่น้อง <laughs> กะบ้านซ้อเขียวเลี้ยงสัตว์ตัวพี่น้องเต็มไปเบิดทั้งแมวทั้งกระรอกกระแต <laughs> อีเหียนตะพืชตะเพื่อแล้วนะมื้อนี้พี่น้อง <laughs> เออถือกยาเบื่อก็ป้องกันนะ <laughs> ค่ะวิธีการรักษาแมวถือกยาเบื่อเว้าแล้วก็ได้เนาะซ้อเขียวได้เคยบอกพันช่องไปแล้วเด้พี่น้องถ้ามันโดนยาเบื่อนะคะสิ่งแรกเลยคือนำไข่ ไข่ดิบนี่แหละค่ะพี่น้องไข่ไก่นี่แหละกรอกปากเลยนะคะพี่น้องเพื่อที่จะไปสมานแผลแล้วก็ ต้าน ต้านอะไรเชื้อโรคเชื้อ ยานะคะต้านพิษของยานะคะไม่ให้มันกัดในกระเพาะคล้ายๆกับว่ามันเป็นยาเคลือบเนาะพี่น้องไข่นะอันพิจารณาเบิ่งเอาเด้อพี่น้องใส่ดุลพินิจคิดไปนำนะคะซ้อเขียวเว้านี่ <laughs> นะคะเออมันลงไปแล้วมันก็สิไปหุ่มซุมนั้นเคลือบอัน ในเนื้อหนังในกระเพาะเพิ่นน่ะเนาะเออก็จะไม่ให้สารพวกนี้เข้าไปนะคะแล้วก็จะช่วยขับล้างสารพิษในลำไส้ด้วยนะคะแล้วก็ตามด้วยยาน้ำธาตุนะคะพี่น้องยาธาตุน้ำขาวทื่นลงไปโลดพี่น้องเศร้าหุ้มผ้าดีๆเอาไปไว้ข้างกองไฟค่ะพี่น้องเพราะอากาศของเขาในธาตุในตัวของเขาจะหนาวเย็นนะคะสั่นเบือกคือคนซักนี่แหละพี่น้องเอาจึงได้ก็ฝากไว้นะคะสำหรับ <laughs> การรักษา ชีวิตเบื้องต้นของสัตว์ที่เรารักและเราเลี้ยงอยู่นะคะจะเป็นหมาเป็นแมวรักษาเหมือนกันหมดนะคะพี่น้อง อาจังไหนซอเขียวก็ฝากไว้ในตัวเลขแนวทางบัตรที่นี่ของ หวยลาวแอดจินตนาค่ะพี่น้องแล้วก็ตามต่อด้วยเล่าอ่ายายนางตำลาวเนาะพี่น้องเอาขึ้นโชว์เลยนะคะ ขึ้นโชว์ในสามตัวมาตัวแน่นอนเลยนะคะของงวดวันที่ ยี่สิบเจ็ดพฤศจิกายนหกเจ็ดค่ะพี่น้องสามตัวมาตัวได้แก่แปด เก้าศูนย์นะคะสามตัวมาตัวได้แก่แปดเก้าศูนย์นะคะแล้วก็ ขอให้โชคดีวสันอาจารย์แอดจินตนาว่าบนล่างนะคะอืมมาบนมาล่างขอให้โชคดีค่ะวสัน <laughs> นะคะพี่น้อง แคปหน้าจอกันได้เลยนะคะพี่น้องคะสำหรับสามตัวมาตัวมีแปดมีเก้ามีศูนย์บนล่างนะคะขอให้โชคดีวสันนะก็ขอให้โชคดีจริงๆปังๆเหมือนดังใจคิดนะคะพี่น้อง <laughs> นะฮะอาจังไหนก็ตามต่อค่ะพี่น้องแคปหน้าจอเรียบร้อยเนาะตามต่อด้วยของแอดจินตนานะคะของงวดวันที่ ยี่สิบเจ็ดพฤศจิกายนหกเจ็ดนะคะวิ่ง วิ่งรูดเลยนะคะมีหนึ่งกับศูนย์บนล่างนะคะพี่น้องอาจารย์จับคู่ให้นะคะหนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด หนึ่งหก อ่าเจ็ดศูนย์ หกศูนย์ห้าศูนย์ค่ะพี่น้องอ่านขามตัวไปในตาไล่หิ้งไหน <laughs> นะคะอ่ะจินแอดจินตนานะคะวิ่งหนึ่งและศูนย์บนล่างนะคะจับคู่เด่นให้หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดนะคะแล้วก็เจ็ดศูนย์หกศูนย์และห้าศูนย์ค่ะพี่น้อง แคปหน้าจอกันได้เลยค่ะฝากสามตัวมาตัวแล้วก็ของแอดจินตนานะคะของแอดจินตนาเนาะแล้วก็ยายนางตำลาวนะคะพี่น้องทวนแล้วทวนอีกทวนจนจำได้พุละพี่น้องอ่าผู้จดบ่ท่านก็มีเนาะพี่น้อง อ่าแล้วก็แอดจินตนานะคะวิ่งหนึ่งและศูนย์บนล่างจับคู่เด่นให้หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ด เจ็ดศูนย์หกศูนย์และห้าศูนย์ค่ะพี่น้องแคปหน้าจอเรียบร้อยนะคะตามต่อเลยนะคะยายนางตำลาวค่ะพี่น้อง ยายนางตำลาวนะคะงวดยี่สิบเจ็ดพฤศจิกายนหกเจ็ดนะคะ วิ่งห้าและเก้าค่ะพี่น้องบนล่างนะคะวิ่งห้าและเก้าบนล่างค่ะ จับคู่แตกให้เก้าห้า เก้าหก เก้าแปด ห้าแปด ห้าสองและ ห้าสามค่ะพี่น้องแล้วก็สามตัวแตกนะคะหกห้าสามค่ะเก้าห้าสอง หนึ่งหกห้าค่ะพี่น้องพิจารณาแคปหน้าจอกันได้เลยจ้า ค่ะสำหรับตัวเลขแนวทางเนาะก็มีไว้ให้ เป็นแนวทางนะคะพิจารณาเนาะก่อนตัดสินใจซื้อนะคะพี่น้องฟันธงกันเน้นๆแต่ละเซียนแต่ละสำนักอู้ยตะบี้ตะบันค่ะซองซอเกียวนี่ <laughs> เลขแต่ละเซียนพี่น้องเอ้ยมาแบบบ่มีไผแพ้ไผพี่น้องเซียนแต่ละเซียนนี่เอาเขียนเขียนเน็กๆมากค่ะพี่น้อง แตกแตกทุกเซียนทุกสำนักค่ะพี่น้องเข้าไปเลยนะคะไม่รู้ว่าเซียนไหนจะมาดังกว่าใครนะคะในงวดนี้แต่ที่แน่ๆ แตกทุกเซียนวังหันพี่น้อง บ่อยากพากเซียนอันสามสำนักดังก็แตกเบิดทั้งสามสำนักค่ะพี่น้องเลขชนกันอีกตั้งหากนะคะสามสำนักดังนะคะแล้วก็สามเซียนดังค่ะพี่น้องแตกตะพืดตะพืดแตกฮอดหกตัวหน้าแตกฮอดเลขล่างพี่น้องเจ็ดหนึ่งแล้วก็หนึ่งหกหนึ่งหกก็แตกตัวหน้าเนาะเข้าไปชมเบิ่งค่ะพี่น้องถ้าผู้ใดยังบ่ทันรู้จักเนาะสามเซียนดังจะมีลุงส่งเซียนหนองหานเซียน เอ่อเพ่งนะคะพ่อเซียนเพ่งเซียนลุงส่งเซียนหนองหานส่วนสามสำนักดังจะมีเซียนกุดจับเซียนอุดรและเซียนผู้ใหญ่ใจดีนะคะโอ้โหเลขชนกันแบบปังๆเลยนะคะไม่มีที่ไหนมาก่อนมีที่ช่องซ้อเขียวช่องเดียวค่ะพี่น้อง <laughs> เลขส้นกันนะคะพี่น้องอ่ะจังไหนก็ฝากไว้อีกรอบหนึ่งสำหรับยายนางตำลาวค่ะยี่สิบเจ็ดพฤศจิกายนหกเจ็ดวิ่งห้าและเก้าบนล่างนะคะจับคู่เด่นเก้าห้า เก้าหก เก้าแปด ห้าแปด ห้าสอง ห้าสามนะคะสามตัวแตกเด่นให้หกห้าสามเก้าห้าสองและหนึ่งหกห้าค่ะพี่น้องพิจารณาแคปหน้าจอกันได้เลยจ้า ค่ะก็ขอฝากไว้ขอให้เป็นจังบุญสุขุสุคนทุกเซียนทุกสำนักดังนะคะขอให้แตกปังๆนะคะแต่ละคนก็บอกว่าบ่ผิดหวังกับการรอคอยมาแท้แน่นอนโชคดีกันสุคนอยู่แล้วงวดนี้ว่าสั่นไม่ผิดหวังค่ะงวดนี้ก็การันตีกันทุกเซียนทุกสำนักดังนะคะอ่ะจังไดก็ขอให้สมความตั้งใจสมความมุ่งมั่นปรารถนาดังใจหมายสุขุสุคนโชคดีมีชัยพอกันไหมคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ